สวัสดีค่ะ เบิ่ง เพิ่นทำหมันตัดหำออก ไอ้โต ตัวนี้สวยนะนี่ น่ารักมากเลย ไปไสลูก หือ โอ้โห เนี่ย ทำหมันเรียบร้อย หน้าดำปี๋เลย โอ้โห เก่งมากเลย นี่ ไปมุด นั่นนั่นนั่น ดู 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 วิ่ง วิ่ง ไปมุดถ่านติ ดำปี๋ๆ มานะ ไปตัดหำออกแล้วเรียบร้อย สิบ่ได้ง่าวแล้วบาดนี้ ไปไสลูก ไปไส ไปหาผู้สาวติ คักแท้ดอกนี่ เสือใหญ่ นางอันนี้ ไปหาผู้สาวติ ไปไสน่ะ นำก้นเพิ่น ไปหาสาวบ่ หืม จะเดินไปหาสาวบ่ลูก พุ้นเขาอยู่ข้างบนพุ้น นำไป ไปแล้ว หาผู้สาวแล้ว เรียบร้อยเลย โอ้ย พ่ออีแม่เอ้ย เขียวอุ้มทุ่ม หาสิเก็บอีกแล้วมื้อนี้ เต็มอาญะเลย เขียวอำลำแตกยอดออก มันเอาบ่ทัน เดี๋ยวสิเก็บอีกก่อนมื้อนี้ แล่นไปไสล่ะลูกเอ้ย ปงเลงปงเลงนี่ หือ ว่าไงลูก โอ้ย ดูสิเรียกแม่ อึ๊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  แม่ไปถ่ายหม่องใดก็นำก้นแม่ตลอดเลย ลูกชายนี่นะ ไป ออกไปข้างนอก เออ แล่นไปไสอีก ปงเลงปงลางอยู่ โอ้ย เต็มไปหมด การรื้อขยะเนาะ ทีวี เครื่องใหญ่ เพิ่นถอดออกมา ตัวนี้มันใส่ได้บ่ อันนี้เครื่องใหญ่แฮง จักนิ้วบุนี่ เพิ่นถอดออกมาแต่ห้อง สองสามเครื่องหมดเลยทีวี สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปสิให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย